มาพูดถึงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับ
ครับ
ก็เป็นการคว้าแชมป์นะฮะ ไทยลีกไปเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแล้วกำลังลุ้นฟุตบอลถ้วย
ใช่ครับ
FA คัพด้วยนะครับ
อ่า
แต่ว่าโครงสร้างของเขามีการขยับแล้วนะครับ วันนี้เองเนี่ยก็มีการไปเซ็นสัญญากับบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับในการพัฒนาเป็นสโมสรอาชีพให้มากขึ้น
ครับ
ที่สำคัญนะครับในเรื่องของ
อ่า
Academy นะครับดึงแอนดรูออสนะครับเข้ามาเป็นผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาเยาวชนแทนทางด้านของโจเซ่อันเฟสปอร์จิสนะฮะ
ครับ ใช่ครับก็ทางด้านของโชเซ่อาเวสบอจิสเนี่ยหมดสัญญากับทีมไปหลังจาก นั่งในส่วนของผู้อำนวยการมาต้องบอกว่าทำผลงานให้กับบุรีรัมย์ค่อนข้างดีนะครับแต่สุดท้ายเนี่ย ไม่ได้รับการต่อสัญญานะครับก็ทำให้บุรีรัมย์ต้องมองหาคนที่จะมาปั้นเยาวชนของพวกเขาขึ้นมาแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ได้ทางด้านของแอนดรูออสเข้ามาก็แอนดรูออสก็คุกคีอยู่กับในส่วนของวงการฟุตบอลไทยมาอย่างยาวนานก่อนหน้านี้ก็เคยได้ไปดูฟุตบอลนักเรียนอยู่ต่อเนื่องนะครับก็มีการศึกษาข้อมูลต่างๆก็ต้องดูว่าเขาเข้ามาอยู่กับบุรีรัมย์เนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับ
ครับ ใช่ ครับอายุไม่เยอะนะฮะแอนดรูออสในวัย
ใช่ครับ
39 ปีนะครับเป็นชาวอังกฤษออสเตรเลียใครจำกันได้แอนดรูออสนี่แหละเป็นผู้ปลุกปั้นชนาธิปสงกระสินในยุคที่เป็นเยาวชนของ
ครับ อ่า
BEC เทโรศาสนะ
ใช่ครับ
ยุคนั้นเนี่ยปลุกปั้นมาหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนฤบดินทร์นะครับแล้วก็ธนบูรณ์เกษารัตน์รวมถึงอดิศรพรหมรักษ์เนี่ย4นักเตะเหล่านี้แล้วก็กิลเบิร์ตคุมสั้นตอนนั้นที่โดดเด่นมากนะครับแอนดรูออสเนี่ย
ครับ ครับ
ผมเคยคุยกับชนาธิปเคยพูดถึงแอนดรูออสให้ฟังบอกว่าแอนดรูออสเป็นโค้ชที่เหมือนกับแบบพัฒนาเยาวชนได้จริงๆนะครับด้วยการที่ให้เล่นกับฟุตบอลให้อยู่กับฟุตบอล
อ่า ครับ อ่า
แบบลูก1คนต่อ1ลูกเลยนะครับเพื่อให้คุ้นเคยกับฟุตบอลนะครับ
ใช่ครับ
แอนดรูออสเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่น่าตกใจว่าทำไมบุรีรัมย์ไปเอาแอนดรูออสมานะครับข่าวตั้งแต่แอนดรูออสออกจากอินซีทัพฟ้าหรือว่าแอร์ฟอร์สในการที่เข้ามาคุมทัพได้ระยะหนึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
มันมีข่าวอยู่แล้วว่าแอนดรูออสเนี่ยน่าจะไปทำ academy ให้กับบุรีรัมย์แต่ตอนนั้นโจเซ่เวสบอจิสยังมีสัญญาอยู่
อ่า ครับ
นะครับวันนี้บอจิสหมดสัญญาแล้วนะครับแอนดรูออสเลยเข้ามาเป็นผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาเยาวชนของบุรีรัมย์ ทำให้น่าดูนะฮะเพราะว่าแอนดรูออสเองนะครับพวกเขาเป็นการสร้างนักเตะเยาวชนที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับแจ้งเกิดกับวงการฟุตบอลไทย
ใช่นะครับก็ คือแล้ว อะคาเดมี่ของบุรีรัมย์ช่วงหลังก็มีผลงานที่ดีในทุกรุ่นทุกระดับเลยนะครับ ในส่วนของแอนดรูออสเนี่ยก็อยู่กับวงการฟุตบอลไทยมาค่อนข้างยาวนานตั้งแต่ BC เทโรศาสนะนะครับ
ครับ
SCG เมืองทองก็เคยอยู่นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยก็เป็นทางด้านของ Air Force Central นะครับก่อนที่จะแยกทางกันไปนะครับ
ครับ